มีคน มีคนออกมาแคมปิ้งหน้าบ้าน ทำอะไรกันวะ
แต่งหน้าไป
ทำอะไรกันวะ ทำอะไรกันวะ
เอเอลูกเอเอ
ทำอะไรกันวะ
เอเอ
ทำอะไรกันวะ
เอเอเราเอเอ เราน้องเอเอ น้องเอเอก่อนน้องเอเอ กินนานนานนานเอเอ
มันแอบ
ดูสิ เอเอ
แอบมาแคมปิ้งวะ
น้องจับขวดนม น้องเอเอกับเจเจเอเอกับเจเจแล้วน้องจับขวดนมนะ
แอบมาแคมปิ้งวะ จะรอดไหมเนี่ย
น้องจับขวดนมนะ น้องจับเองเลย
มันจะหนาวรอดไหม
เดี๋ยวเอเอ
ได้แหละ มาแคมปิ้งนะ คือถามว่าบ้านอยู่ไหน บ้านอยู่นี่ ไม่ใช่
เอเอจัง
อยู่นี่ มาดูกัน พรุ่งนี้เช้าจะรอดหรือไม่
เปิดไฟให้
โอ้ย
มีไฟนะจ๊ะ
โอ้ย แคมปิ้ง ถามว่าบ้านอยู่ไหนบ้านอยู่นี่ บ้านอยู่นี่แคมปิ้งหน้าบ้านจ้ะ ไฮไฮ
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 สรุปยุงเขาว่า
สรุปยุงเข้าบ้านจ้ะ
ไม่อยากให้มันเป็นแบบ
ไม่นะ
อยากเอาสี
อ่ะ นี่ อีกลูก
โอ้โห
อีกลูก อ่ะ